สภาผู้ชมเราทำงานกันอย่างขยันขันแข็งจริงๆนะครับผมและก็เลือกมาแล้วเป็น
ครับผม
keyword ของพระรามครับ
อ่า
ครับผมพ ระรามนี่คืออาจจะเป็นชื่อสะพานชื่อถนนหรือรามเกียรติ์ได้หมดเลยนะหรือว่าเป็นพระที่บิณฑบาตอยู่หน้ามอรามคำแหงก็ได้นะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้หมดเลย
อืม
เออต้อง
เป็นไปได้หมด
ที่นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำถามข้อนี้เป็นคำถามสาม step ครับจบข้อนี้แน่นอนนะครับแต่จะจบที่ไหนเท่านั้นเองและผมบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยที่ชมบน TVmunk Official ตอนนี้นะฮะผู้ชายที่ชื่อว่าคุณภูจกิจนัทคนนี้เนี่ยนะครับผม
<laughs>
เขาแม่นเหมือนมีตาเห็นจริงๆเพราะคำถามเราเกี่ยวข้องกับถนนครับก็มีหลายแห่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าพระรามดังนั้นแล้วคำถามข้อนี้ของเราจึงถามว่า
อืม
ถนนใดจากสี่ตัวเลือกนี้ไม่มีอยู่จริงครับถนนพระรามที่สี่ ถนนพระรามที่ห้า ถนนพระรามที่หกหรือถนนพระรามที่เจ็ดถนนไหนไม่มีอยู่จริงครับ
ขอตอบถนนพระรามสิบครับอ้าวไม่มีในตัวเลือกใช่ไหม เอ
ตาย่แล้วดี
อ
ผม
นะที่ไม่เจอข้อนี้ไม่รู้เลย
ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะฮะว่าเรามีถนนพระรามนู้นพระรามนี้เยอะแยะมากมายแต่ในสี่ตัวเลือกนี้มีอยู่พระรามหนึ่งที่ไม่มี
ผมยังใช้สิทธิ์ตัดตัวเลือกได้อยู่ถูกไหม
ถูกต้องครับพี่คิมสามารถตัดตัวเลือกได้
มารายการนี้ใช้สิทธิ์ไม่ให้ครบเลยครับอ่ะตัดให้หน่อยครับตัวหนึ่ง
ดังนั้นแล้วนะครับจะต้องโดนบังเองหนึ่ง step กำแพงมาก่อนเลยนะครับจากเจ็ดจะกลายเป็นแปดนะครับกำแพงมาครับ
เออ
นะครับตอนนี้น้ำขึ้นมานี่แทบจะเสมอแล้วพยายามลอยไว้นิดนึงครับจมูกจะได้เหนือน้ำนะครับผมตัวเลือกที่โดนตัดไปก็คือ ถนนพระรามที่ห้ามีอยู่จริงครับ
อ่าพิมพ์มีอะไรจะสั่งเสียก่อนที่จะท่วมจอไหมครับ
เฮ้ยมั่นใจว่าคุณตอบถูกเลยเหรอ
พิมพ์
ถนนพระรามสี่เนี่ย เลยคลองเตยไปหน่อยตรงแถวช่องสามถนนพระรามเจ็ดเนี่ยอยู่แถวการไฟฟ้าครับเพราะฉะนั้นขอตอบข้อสามครับพระรามหกครับผม
อ่าฮะ คำตอบนี้มีผลมาก ห้าพัน บาทจาก โอ ซี Interfruits จะเป็นของใครนะครับถนนที่ไม่มีอยู่จริงพี่คิมตอบว่าถนนพระรามที่หก และคำตอบนี้
ครับผม
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ มันผิด ถนนพระรามหกมีอยู่จริง
อ๋อใช่ใช่ใช่พระรามพระรามเจ็ดใช่ไหมพระรามเจ็ดใช่ไหม
คำตอบที่ถูกต้องคือถนนพระรามเจ็ดฮะ
เพราะว่าเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นสะพานครับใช่มันเป็นสะพานพระรามเจ็ด
ถูกต้องครับตรงนั้นมันคือสะพานพระรามเจ็ดครับสรุปสุดท้ายตอนนี้นะฮะผู้ชนะของเราและรอดพ้นจากการมิดจอไปก็คือน้องพิมพ์ก็ซิล่านั่นเอ
เออ เออ
ง
เออมาแล้วเออ
ส่วนพี่คิมมิดจอไปนะครับผมอ่ะ
อ่า
โอ้โหเห็นไหมและก็ได้ทำการ save พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ไปที่เรียบร้อยครับผม
ได้แล้ว
เออ
ในฐานะผู้ชนะครับน้องพิมพ์ครับ ห้าพัน บาทจาก Overseas Interfruits ในค่ำคืนนี้อยากจะมอบให้กับองค์กรหรือว่าให้กับที่ไหนที่ต้องการก็ได้ ห้าพัน บาทนี้ให้ใครดีครับ
ให้กับเยาวชนปลดแอกค่ะ
เย้
เออ
จัดไปแจ่มๆดังนั้นครับ ตามประสงค์ของน้องพิมพ์ก็ซิล่าครับ ห้าพัน บาทจาก โอ ซี Interfruits ครับ มอบให้เยาวชนปลดแอกไปเลย
เอ
ทีมสมทบทุนอีกห้าพันได้ไหมเป็นหมื่นหนึ่ง
เฮ้ย
ว้าว
พูดเป็นเล่น ถ้าน้องพิมพ์ต้องการพี่ก็จัดให้ได้ครับผม
ได้ได้
โอเค อ่ะ ดังนั้นครับ
ในนาม จี แซด อาร์ ก็ซิล่าเอ
นะ แล้วก็ โอซี Interfruits นะ สมทบรวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาทครับผม
ว้าว
ขอบคุณทั้งสองท่านอีกหนึ่งครั้งครับ เป็นเกียรติที่ได้ร่วมสนุกกันครับ ขอบคุณพี่คิม ซี อาร์ เค และน้องพิมพ์ จี แซด อาร์ ก็ซิร่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
นะฮะ สนับสนุนโดย Oversea Interfruits